นะครับ มีนาพิโยไหมต่อไปน่าจะตรงนี้ให้ไปอินอ่านให้ดีกว่า
ขออนุญาตไล่เรียงกันต่อไปเลยครับผมถัดมาจะเป็น มินาพิโยครับ24และถัดมาจะเป็นกิจที่15หมายเลข73ลิลลิตากมลฉัตรอารีครับผม75ผมเป็นคุณเบลหว่องครับ31ครับปีชาบางน่าน
ว่าไงอู ก็ติดกับไอ้นั่น
46ครับกัญญพัฒน์แป้นเหมือน
หน้าร้านอ่ะไอ้ซอมบี้อ่ะ
74ครับวชิรพรสมบูรณ์สุข
เข้าไปเลย ไปหาเลยบอก
77 เบนหว่องครับ
มันจะจอดอยู่ใช่ไหมมันจะมีธงซันซิกธง
71สิรินทรพิบูล สุภศรีโสพลครับผม68ครับมิคาเอลซาซาดิชครับผม
ใช่ เข้าไปหาที่
35เป็นเอกชัยอึ้งเสง
เข้าไปถามก่อนว่า เนี่ยเพราะว่า
486ธนกรคู่ธีระวงศ์59ครับเควินเวยและปิดท้ายด้วย120สาพลเคียนูซูมาครับผม
เองอยู่ข้างหลังนะ
โอ้โหต้องดูว่าเควินเวยอาจจะเปลี่ยนรถมาหรือเปล่าครับเพราะว่าในช่วงเช้านี่รถมีปัญหาครับผม มาครับกองเชียร์ครับรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาเหมือนเดิมครับ นี่คุณ โมเมปนินยังยงบอกเชียร์3335และ333โอ้โหอัลลิมเนี่ย
นะใช่ใช่
ทั้งแก๊ง
จากปานินยางบวง
<laughs> พี่เอ
ศรีราชา เขาแรปรถใหม่นะ
โอ้โห
เขาแรปรถใหม่
เท่ไหมพี่
นะ
ลายเท่เลยนะ
เขาแรปรถมาแบบใหม่เลยโจเอ แบงค์ออริจินอลบอก3335ตอง3สนามสวยเชียร์ทุกคนครับสุชาติเกิดบัวเพชรครับสวัสดีครับพ่อ เจ้าเซฟปีชายนบอกสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับจาก28ปีหน้ามีรุ่น lady ไหมครับก็นี้เขาก็ lady ของเขาอยู่นะครับ คุณจะมาใส่ขับด้วยไงฮะเจ้าป๊อป
พี่ป๊อปเป็น lady อ่ะ
ฮะแกจะมาใส่วิกขับไงฮะ อย่านะ อย่าทำ นะ
ป๊อปอายครับผม
จะเป็นเจ๊หงเหรอ ฮะป๊อปอยากเป็น
เจ๊ป๊อปเจ๊ป๊อป
เจ๊ป๊อปเงี้ยป๊อปอยากไปเป็นเจ๊หงเหรอ ใครเป็นกองเชียร์พี่ดิโดนะฮะก็พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆฮะ
เชียร์ดีโดครับผมจาก
พี่ดิโด
OR VC Meet Bruno Nectar White Racing Team
นี่เป็นไงล่ะเป๊ะ เป๊ะบอกแล้วน้องผมมา คุณ อะไรเนี่ย โซเฟียนะครับบอกว่า FC จากสงขลาเชียร์กันนะครับโอเคครับ ป้ายทูไปทูครับตั้งแถวครับคุมเกมโดยโดมฮะ
71นี่เป็นเซรินทร์เนี่ยคาร์เลดี้ครับผม
ใช่ บิวป่ะ ไม่รู้อะบิวชื่อจริงชื่ออะไร
พี่บิววัชิรพร
ว้าวบิววชิรพร เยอะ lady
<laughs> ไม่รู้
6 คันน่ะเนี่ยที่วงไว้เนี่ย6คันน่ะ มาดูกันครับสตาร์ทครับ หัวขบวนแล้วเดี๋ยวมาดูฮะ แดงดับครับรุ่นนี้เขาบอกรุ่นสงครามส่งด่วนนะฮะ
เอาครับผมแดงดับเปิดเกมการแข่งขันทันตกรกัมพูณอยุธยาโดมจากอลิม ตามด้วยแอนตันเชบคอฟและไตรภพเกิดช่วงไตรภพแซงมาแล้วดีโดของทุกท่านนั่นเอง เศรษฐพงศ์สว่างวงอยู่ในอันดับที่4ตามด้วยแจ็คแลมวาดครับผมตรงนี้กำลังจะเข้าสู่โค้งกอไก่ครับ
สตาร์ทเคลียร์นะดูแล้วน่าจะสตาร์ทเคลียร์ทุกจุด กีนูขึ้นมาครับตรงกลางแหวกขึ้นมาอ่ะตรงนี้มาดูครับผู้นำครับ โดมครับ มาแล้ว
กัสใช่ไหมพี่ ติดอยู่ข้างรถนะครับผม
เฮ้ยแต่โหมาเร็วเลยครับคันที่ตามมาตอนนี้โอ้โหนี่เจ้าปุ๋ยอยู่ตรงกลางครับ
โอ้ยโอ้ ย
แต่บอยก็อยู่ตรงนี้ มาดูกันไงมา100R แล้วฟาอิสใครนำ
ครับ900 อามาโอ้โหดูครับโด
โปรโดมกับพี่ดีโดฮะพี่โปรโดมกับดีโดฮะโปรโดมนำครับดีโดตามฮะแล้วก็เชบคอฟ
ตามด้วย แอนตันเชอร์บคอฟครับผม
นะฮะสายลับ
จากพี่โจครับผม
ใช่ครับ แล้วตามมาด้วยหมายเลข62ใครแจ็คป่ะ
62เป็นเศรษฐพงศ์ครับปีเตอร์
62 เศรษฐพงศ์โอ้เตอร์ขึ้นมานะครับ
โอเคปีเตอร์
เอาละเอาละ
มาแล้วผม
โอ้โหตอนนี้แซงขึ้นมาได้แล้วครับตอนนี้ดีโดครับใช้จังหวะนี้ครับไตรภพเกิดช่วงแซงในช่วง
อุ้ย
chicane ครับแต่โดมยังไม่ยอมครับโปรโดมออกลายนอกครับใช้วงสวิงให้เต็มรูปแบบครับ
โอ้โห
ใช้เหล็กเจโอ้ตอนนี้ครับใช้เปิดหน้าไม้แล้วครับกำลังโอ้โหหวดไม่ทันครับตอนนี้หวดแล้วฮะ โอ้โห ดีโดหนีไป
อ๋อเขาเป็นโปรกอล์ฟเหรอ
ใช่เขาเป็นคนสอนนะ
พี่โดมนะผมอ๋อ
พี่โดมเนี่ยนอกจากทำงานปกติแล้วก็ยังเป็นโปรกอล์ฟด้วย
ทันตกรกัมพูนายุทธยาครับผม
ครับนี่แหละครับ
มาแค่ไม่กี่ครั้งแต่ว่าตอนนี้สร้างชื่อเป็นหัวแถวแล้ว
ใช่ครับมา
พร้อมจะเป็นหัวแถวหรือยัง
มีกองเชียร์ครับมาแล้วครับตอนนี้ต้องหลอกเลยครับหมายเลข5จาก PTT ครับ จาก PTT ครับ ดูครับไต่ภพเกิดช่วงครับต้องบอกว่าแลบรถมาคันนี้ไม่ธรรมดานะครับอย่าไปใกล้เขานะครับหลายตังค์นะ แลบมาสวยเลยทีเดียวครับ และโปรโดมอยู่ตรงนี้ครับกัดส่งเข้าไปกวดครับกัดนี่น่าจะเป็นน้ำมันเครื่องครับ
โอ้โหแล้วที่จอดตรงนั้น
ครับ
หรือว่าจะเป็นแจ็คแลมวาดครับผม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เอาแล้วครับ1 2 3ครับอันดับที่3นี่เป็นแอนตันเชปคอฟนะครับ
ครับผม อันดับ2เป็นโดมและอันดับ1เป็นไตรภพครับ Red Car for Rain ครับผม by พี่โจ
ทั้งคู่นี่น่าจะเป็น twin cam ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเครื่องน่าจะ twin cam ครับคันนำทั้งสองคันนะครับเป็นรุ่น
อยู่ใน คลาส twin cam
twin cam ใช่ เครื่อง K เอาแล้วโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่าไตรภพขับได้ดีนะยืดออกมาได้เยอะเลยนะดูเวลาต่อรอบนี่จะนำเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เราเห็นแก๊ปว่างอยู่ 0.523 นะครับที่นำกับโปรโดมอยู่ดูเวลาดีกว่าครับฟาอิสกี่เท่าไหร่เอ่ย
มัน ตอนนี้ครับ และ 2รอบผ่านไปพี่โด
ปุ๊บ
1.32 พี่โดม 1.33 ครับ
ห่างกันแค่ 0.276 อ่ะคุณผู้ชม อันดับ 1 อันดับ 2 นะครับ เอาแล้วครับแล้วแข่งกันทั้งหมดกี่รอบเนี่ย8รอบสิรุ่นนี้ นะครับ8รอบด้วยกัน ความมันเริ่มเยอะขึ้นครับคุณผู้ชมครับอย่าไปไหนครับหลังจากนี้นี่มันทุกรุ่นแล้วนะครับรถเยอะทุกรุ่นเลยโอ้ยชบกอฟสะบัดครับเกือบไปฮะ
โอ้โห แอนตันครับผม
กลับเข้ามาอยู่ในเกมได้ครับเสียจังหวะไปครับเติมมากไปนิดนึงครับ
เอาครับตอนนี้ไตรภพเริ่มทิ้งช่องว่างไว้ประมาณจากแก๊ปประมาณ 1.2 วิครับผม
ครับเริ่มอันดับยืดออกมาครับและนี่ครับ น้ำแมนด้วยนะโอ้นี่คันนี้ดูลืมไปเลยน้ำแมนดูให้น้ำแมนปานินยางยนต์ ดูให้โปรโดมอยู่เอ๊ะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าโปรโดมตกลงไปนะเหมือน ไตรภพวิ่งยืดขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชม
ต้องบอกงี้ส่วนหนึ่งคือไตรภพด้วยความชินสนามนี้ครับผม
เหรอสนามหลังบ้านอีกแล้ว
ซ้อมบ่อยใช่พี่
เนี่ยเด็กสนามหลังบ้านต้องว่าโปรโดมเนี่ยเขาอยู่ทางฝั่งตะวันตก เอ้ยตะวันออกแถวชลบุรีนะครับ ปานินยางยนต์เนี่ยพวกแก๊งเนี้ยอยู่ชลบุรี
แล้วก็เด็กพีระไป
ใช่อันนี้เขาอยู่ทางฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แถวราชบุรี
เด็กลาดลีคนลาดลีเนี่ย
นี่เด็กราชบุรี โอ้โหลอยมาทั้งลำครับ ทำเป็นเล่นนะเวลาดีนะเวลาดีเจอรถช้า
โอ้โห ลงเรื่อยๆครับพี่โดน
ด้านหน้าครับถึงช้ามากครับตรงขาวใครช้าอยู่ครับโอ้อันนี้เป็นน้องให
โอ้โห 486ครับผม
ม่จาก HGR นะพี่ฮงดูแลอยู่HGR เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า Academy
อะคาเดมี่ครับผม
HGR เนี่ยดูแลโดยเจ้าฮงอยู่ นะใครที่อยากเริ่มเรียนเริ่มต้นกับการขับรถแข่งก็ไปดูได้ HGR Academy โดยฮงครับ ไหลเข้าไปครับไหลเข้าไป
โอ้ย
หูยืดออกมาเยอะนะยืดมารอบนี้ยืดมา2วินะฮะ
ยืดเยอะครับผม ยืดนี้ชัดเจนมากครับผมรอบนี้
ตอนแรกนี่ยังห่างกันแค่ไม่ถึงวิตอนนี้ละแล้วพอรอบนี้เลื่อนเป็น1วิพออีกรอบหนึ่งเริ่มเป็น1วิ กับดีโดฮะขับได้ดีครับดีโด ขับคันนี้ขับ2คนนะขับกับอาร์ซี่
ขับกับอาร์ซี่ด้วยใน E65 ครับผม
ดีโด ใช่ โรโดมฮะคนเชียร์โรโดมก็หลายคนอยู่บอยมีดีสโตอยู่ตรงไหนไม่รู้
บอยมีดีสโตยังอยู่ไหมฮะ
นักแข่งต่างชาติแล้วอยากดูผู้หญิงบ้างอ่ะ
ดูผู้หญิงเนี่ย
พี่เขามีผู้หญิงนะเดี๋ยวผมบอกเบอร์ให้พี่นะ
76เคโกเนี่ย
76นี่คือเคียโกะ
114อริสราเนี่ย
อริสราอยู่อันดับ11นะ เคียวโกะนี่อยู่อันดับ6พี่
มีเบลวองเลยนะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรอย่าไปเยอะเอาแค่นี้พอเดี๋ยวเขาสวิตช์ไม่ได้
ไป
เดี๋ยวเขาจะโมโหเราซะก่อน เอาแล้วผู้นำนำยาวครับผู้นำนำห่างเลยทีเดียวเหลือ4รอบแล้วอ่ะคิดดูดิแป๊บเดียวเองอ่ะ จาก8
ผ่านมาครึ่งทางครับพี่โดไตรภพเกิดช่วงครับผม
สาวๆนี่ก็ขับไม่ธรรมดาไม่โหดอยู่เนี่ย ทั่วสนามนะคุณผู้ชมบอกเลยถ้ายืนอยู่จุดนี้นะ ถ้ามองจากห้อง control ลงไปเนี่ยโอ้โห layout เนี่ยมันเห็นวิ่งกันทั่วเลยครับกลุ่มๆแบบแบ่งกันไม่ถูกเลยทีเดียว กลัวเดี๋ยวเขาสวิตช์ไปหาที่หนึ่งไม่เจอ
หาผู้นำไม่เจอ
นี่มาแล้วมาเจอ77อยู่ตรงนี้แล้วเบลคุณน่ะแล้วก็74อยู่ตรงนี้
74 74
วชิรพรเนี่ยอาบิว
อาบิว
นี่แหละ lady ขอสองคันเนี่ย lady คุณผู้ชม นั่นแหละวิ่งกันอยู่นั่นแหละ
อ๋อ77เป็นอาเบน
เอา 77อาเบน
เบนวอง อ๋ออาเบนเองโอเค
อาเบนนะอาเบนกับอาบิวเจอกัน แล้วก็มินาบิโยะด้วยนะ มินาบิโยะนี่หมายเลข24เป็นนักแข่งญี่ปุ่นครับ อ๋อ lady อยู่หลังหมดเลย lady อยู่หลังหมดเลยนี่76นี่ใคร
เคียวโกวองครับผม
เคียวโกะครับอันนี้นี่อยู่อันดับ6อฮะเคียวโกะนี่
อันนี้เลยคือ
อันนี้เป็นนักแข่งแบบกึ่งอาชีพแล้วนะครับเพราะว่าได้ license
ได้ license karting แล้ว
karting แล้วเป็นครูสอนนะครับได้ license แล้วเนี่ยนักแข่งฮ่องกงครับ เคียวโกวองครับ ขับเร็วขึ้นทุกวันครับอยู่กับรายการเรามานานแล้วด้วยขับดี
แล้วก็
นะครับ
เรียกว่ามือในผู้ชายนะ คือแบบแข่งกับ
ไม่รู้ครับไม่เคยไปจับมือเขาครับเลยไม่รู้ว่ามือผู้ชายหรือเปล่า แต่ต้องฝีมือนี่ต้องมีฝีมือด้วยน้องทำมาฝีมือ โอ้โหนี่ครับบอยอยู่นี่ครับบอยรถเขียวอยู่ด้วยคู่กันเลยครับถูกคู่นะ
เอกชัยอึ้ง
เอกชัยอึ้งเสงครับอยู่ตรงนี้ครับกับบรรพบครับว่ามันคู่กันจริงๆเนี่ยมีใคร HRG
HGR
HGR โอ้โหไปมองไม่ทันเลย77อยู่นี่77อยู่นี่
อาเบน
อาเบนอยู่นี่อาเบนนะนี่แหละท่านประธานนะ คนดูแลเลสนี้เลยนะPerfect 10 แล้วตามมาด้วยใครครับ74
อาบิวครับ
อาบิวฮะอาบิวเฮ้ยอาบิวโอ้ยบิวไปบิวบิวดันดิบิวดันอย่ายอมบิว
อาบิววชิรพร
นี่เราผู้หญิงขับครับผู้ชม นี่แหละนี่ครับเบนนี่เป็นคนดูแลอยู่ฮะ ใครมาเนี่ย
ใครมาแรงฮะ
ใครอ่ะ5อะไร5 6เหรอแอนซันบอกไปขอไอไปก่อนแอนซันไปแล้วโอ้ไปแล้วโอ้โหอาเบนหลบไปโอ้โห ดุเดือดมากครับดูคุณผู้ชมครับดู74กับ77ครับดุเดือดมากครับบิวเบนนะบิวเบนนะเบ่งพลังมาโอ้โหบิวอ่ะมาดูนี้ดีกว่า
ดูผู้นำครับโดครับผมมา
โอเค พอละได้ airtime ละจบ เฮ้ยมีรถช้าหมายเลข
ธัญพัฒน์แป้นเหมือนครับ
โอ้คุณตุ๊กนี่นักแข่งหญิงเหมือนกันครับตุ๊ก ธัญพัฒน์แป้นเหมือนครับ ผู้หญิงขายเบรกใช่ไหมตุ๊กเนี่ยผู้หญิงทำเบรกนะครับ
ผู้หญิงทำเบรก
ใช้รถคันเดียวกันกับเจ้านิก และนี่ครับหมายเลข75ใครฮะ มองไม่ทันนะ
75นั่นเป็นเบลวองครับ
อ๋อเบล และหมายเลข5มาเจอรถช้าครับโอ้โหตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวหลบให้ก่อนหลบแป๊บนึงครับโอ้โหแหวกกว่าจะแหวกกันมาได้ฮะเหนื่อยทีเดียวครับกับดีโดฮะ โอ้ดีโดวิ่งห่างเลยอ่ะ
พี่โดมหายไปไหนแล้วเนี่ย
โปโดผมหายแล้วสงสัยไปไดกอล์ฟตรงหลุมไหนเนี่ย
โดโดมเนี่ยโดโดม
อันดับหนึ่งห่างยาวเลยคุณผู้ชม นี่ฮะดีโดฮะขอชื่อทีมอีกทีดิ
ORVC Meet Bono
Nexter White Racing Team
Nectar White Racing Team ท่องไว้แบบไม่กลัวลืมฮะกลัวสลับ
ไม่เป็นไรขอให้ถูก
โอเคเอาให้ครบพอ
เอาแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โห ก็บอกว่าวิ่งห่างยาวดีเดียวฮะ โอโดมผมนี่ถึงก็หายไปเลยฮะไม่รู้ไป tee off แถวไหนแล้วฮะ ไล่กันมาครับตอนนี้ RCT Academy เหลือรอบสุดท้ายเท่านั้นครับโอ้โหแล้วรถช้าที่เต็มเลย นะครับนี่หมายเลขอะไรเนี่ย 71 71นี่ใคร
71ฮะ เสรินทร์พิบูลสุภศรีโสพล
โอ้สิรินธรหลบให้ครับสิรินธรหลบฮะ
นี่ก็คาร์เลดี้ครับผม
lady ฮะสิรินธรฮะ ไม่เป็นไรฮะมาฝึกเนี่ยมีมาแข่งในสนามนะครับ แล้วก็ final lap ครับคุณผู้ชมครับ
ดูว่าพี่โดครับผม
ดีโดผมไม่สนใจอะไรนะฮะ
รีบครับผม
สนามหลังบ้านนี่เองฮะ ดูฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์ดีโดหน่อยนะพี่ครับสนามนี้นี่คุ้นเคยขนาดไหน นะฮะ คุณนิพาพรบอกโอ้โหพี่ห้าดีโดนี่อย่างเท่
โอ้โหแล้วมาเจอลีโอโมดะเลสซิ่งครับผมปีชาบางนานครับ
นะนี่มือใหม่เพิ่งมาปีชาเนี่ยใช่ไหม
ครับผมชื่อฟุกพี่ฟุก
อ๋อพี่ฟุก น้องฟุกนะ แก๊งนี้ครับป้ายยากันน่าดูเลยช่วงนี้
ปายาดิฟ <laughs>
โมดะเนี่ย โอ้ ข้างหลังนี่ก็มัวซัวมัวเต่งกันอยู่นะฮะ
นัวเนีย
โนเนียกันน่าดูเลยนะเลสนี้
เอารุ่นถัดไปครับ F1S F1SJ F1NJ ติดทรานสปอนเดอร์ปากทางพิษเวลานี้เลยครับผม
เอาไปครับเข้าสู่
100R
100R แล้วนะครับผู้นำไม่น่ามีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ มันยืดออกไปจนแบบโอ้โห
มองไม่เจอครับผม
มันหาไม่เจอเพราะว่าพอมันแหวกออกมาแต่ตอนเนี้ยพี่ก็ไม่เห็นรถพี่โดมใช่ไปเจอรถช้าแน่ๆนะครับอันดับที่2อะไรนะ
คือ พี่โดมอาจจะไปติดรถช้าตรงไหนอยู่ ครับผม
ใช่ไหม เป็นโดมอยู่ 3 เป็น
ใช่ครับผม แอนตันชบคอฟครับผม
แอนตันอยู่เหมือนเดิมใช่ เดี๋ยวเรารายงานให้ตามนี้ก่อนนะครับตามภาพไปก่อนนะครับ มาแล้วครับผู้นำครับดีโดฮะ ไต่พบเกิดช่วงครับ จบแบบหล่อๆครับ
ไม่มีอะไรผิดพลาดครับผมไต่พบเกิดช่วง
เรียบร้อยครับ กรี๊ดสิครับกรี๊ดคุณผู้ชมครับกรี๊ดสิครับกองเชียร์ อันดับ2เป็นใครครับพี่เดี๋ยวดู2หน่อยดิ อาโดมอยู่นี่ครับโปโดมอยู่ที่2ครับ ใช่ไหมใช่ครับและแอนตันมาแล้วครับอันดับ3อยู่ตรงนี้ครับ แอนตันชบาคอฟครับ แล้วอันดับ4ก็ไล่เรียงกันมานะครับตามนี้เลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่า race นี้ หลากหลายรุ่นทีเดียวหลากหลายนักขับครับทั้งแข่งหญิงนักแข่งชายนะครับนี่มินาพิโยก็อยู่ตรงนี้ครับมินาพิโยกำลังเข้าเส้นครับเป็น EK สีขาวหมายเลข24ยินดีด้วยครับ The Winner ใน race นี้ครับ ไตรภพเกิดช่วงครับ1นาที31ครับ best time ของเขา1นาที31ครับ ต้องบอกว่าดีกรีความมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในรุ่นหน้าก็มันครับ F1S F1SJ อย่าไปไหนนะครับ race result ยังไม่เป็นทางการครับอันดับ1ไตรภพครับอันดับ2เป็นของทันทกรครับอันดับ3เป็นของแอนตันครับอันดับ4เศรษฐพงศ์ครับส่วนอันดับ5แอนซอนซูครับ เดี๋ยวไปชมไฮไลท์มันๆในรุ่นนี้ครับฟังบทสัมภาษณ์กับฝ่ายครับ